มาครับผมน้องฟอร์จูนจะไปไหนครับไปประเทศอะไร
โอ้ยเจ็บหลังไหม
คุณจะไปคุณจะไปประเทศอะไรครับ
ประเทศอยู่ไกลใคร
โอเคลุกขึ้นเลยเดี๋ยวพาไป
เขาจูนเองพ่อ
อ่าโอเค ไปได้เลย
ต้องต้องเอาลงเลย
โอเค
เอา เอาที่เดียวนี่แหละ
รถปูนอยู่ไหนครับเอารถปูนไปด้วยครับผม
ไม่หรือปูนจะไปน้ำหลัง
โอเค
จะไปน้ำหลัง
รถปูนไปทีหลัง
เนี่ย
เอาเคเอาเคนขึ้นนี่ครับเอาเคนขึ้นรถเขียวครับผม
รถไฟ เนี่ย
โอเคไปเลย
เอานี้ไว้ด้วย
ต้องเอาเอาบ้านไปด้วยครับเดี๋ยวไม่มีบ้านอยู่ครับ
เฮ้ย บ้านเหรอ
นี่ไงบ้านขึ้นรถแล้วครับผมโอเค นี่เราจะไปตั้ง เราจะไป วาง
ตอนนี้ออก
รางรถไฟใหม่แล้วครับ ไปประเทศอะไรครับ นู่นนู่นอยู่นู่นรถเครนอยู่นู่นรถเครนมา
นี่เขาเดียวกับไม่ได้สนาม
โอเค
เอารถพ่วงไปนะ
โอ้ยเอารถพ่วงไปก็ไม่ได้เล่นสนามแล้ว
แล้วน้องมันก็งานเลยน้อง
โอเคน้องจะแย่งเอานะเดี๋ยวมาเอามาขึ้นด้วยกัน
เออเล่นดูว่าไหนไหม
นี่ไงเอาเอานั้นมาวอมาวอรถมาเลย
ก็จะเอารถพ่วงไปนำ
โอเคเดี๋ยวไปได้
พ่อต้องเอาไป
ทำไมถึงไม่เอาไป
เอ อ
ไปได้เลยเอาถอยหน่อย ถอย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  ถอยถอยถอยได้ โอเค อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะทำไมไม่กดล่ะครับ กดเอาครับกดเอา ไปเลยครับ บอกเพื่อนๆหน่อยครับจูนจะไปประเทศอะไรครับ พาไปห้างอีกนะครับ
พูดไปวะ
อืมไปแล้ว อ่าเดินหน้าไป
ถึงแล้วประเทศ
โอเค
อ่า
มากด มากดทีนี้มากดกล้องทีนี้มากดกล้อง
เฮ้ย ทางแล้ว ก็จะเอาใหม่อีก
โอเค
แม่
ปั๊ม
ก็จะเอาใหม่อีก